ปัญหาหน้าฝนนะครับ ในยามเช้ากราดน้ำไก่แล้ว ปรากฏว่าไม่มีแดดนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมารีวิวไฟร้อนนะครับ กกไก่ ตัวนี้ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นชุดไฟต่อเนื่องนะครับ ชุดไฟต่อเนื่อง 8,000 วัตต์นะครับ ไฟร้อน ในส่วนของราคาก็ประมาณ 5,000 บาทนะครับ ไฟตัวนี้นะครับซื้อมาทำงานนะครับทำงานถ่าย MV นะครับ ช่วงหลังก็เลยเลิกใช้เพราะว่ามันร้อนเกินไปนะครับ ทุกวันนี้หันมาใช้เป็น LED แทนครับ ในส่วนของตัวหลอดก็จะเป็นหลอดฮาโลเจน 8,000 วัตต์นะครับ ร้อนขนาดไหนร้อนขนาดที่แบบว่าสามารถย่างหมูให้สุกได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ามันสามารถปรับความแรงของไฟได้นะครับ นี้ก็เลยหมดปัญหาเรื่องไม่มีแดดกราดน้ำไก่นะครับ ก็ใช้ตัวนี้แทน แต่ว่าเปลืองไฟมากครับ